สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็น By Parts สังเคราะห์นะ ทำโจทย์โดยใช้วิธี By Parts สังเคราะห์นะ Tabular Integration นะส่วน By Parts ตามปกติก็แนะนำให้ฝึกทำเป็นแบบฝึกหัด นะอันนี้ก็เป็นคลิปที่สามเลยนะในชุดของ By Parts ปกตินะเปรียบเทียบกับ By Parts สังเคราะห์ ทบทวนสูตรอีกครั้งหนึ่งนะ duv เท่ากับ udv บวก vdu นะอินทิเกรตทั้งสองด้าน นะเสร็จแล้วก็นะจัดรูปเป็นอินทิเกรต udv แฝงความหมายว่าด้านนี้ยากหรืออินทิเกรตไม่ออก นะก็เปลี่ยนเป็น u คูณ v ลบด้วยอินทิเกรต vdu นะส่วนนี้ถือว่าอินทิเกรตได้ง่ายกว่า อันนี้ก็เป็นสูตร by parts ตามปกตินะแต่ในคลิปนี้เนี่ยนะจะทำโจทย์โดยใช้วิธีของ by parts สังเคราะห์นะ Tabular Integration ส่วน by parts ตามปกตินะก็ฝึกทำเป็นแบบฝึกหัดนะ อันนี้ก็เป็นคลิปที่บันทึกไว้เกี่ยวกับ by parts ปกตินะ by parts สังเคราะห์นะ แล้วก็เน้นอีกครั้งหนึ่งนะ การเรียนการสอนการสอบนะถ้าเห็นว่า by parts ครั้งเดียวล่ะ ใช้แบบปกติเข้าใจง่ายกว่า ตัวอย่างที่หนึ่งนะ หลักการของ by parts สังเคราะห์หรือว่านะ by parts แบบตารางนะ Tabular Integration เนี่ยนะ เขาก็จะมองสองชิ้นนี้เป็นนะตัวหนึ่ง u ตัวหนึ่ง v นะ ถ้าเป็นพหุนามคูณกับ exponential function นะให้เอาพหุนามมาเป็น u เพราะว่านะพหุนามดีกรีสองเนี่ยนะหาอนุพันธ์ไปสองครั้งสามครั้งพอครั้งที่สามทางด้านนี้กลายเป็นศูนย์ละนะ ส่วนด้านนี้ก็อินทิเกรตง่ายเห็นไหม e ยกกำลัง u ก็ได้เป็นนะอินทิเกรตออกมา e กำลัง u นะ เพราะเราจะเอาพหุนามนะมาไว้เป็น u ส่วนที่เหลือเป็น v บนลงล่างหาอนุพันธ์ บนลงล่างตัวนี้อินทิเกรต นะมามองคอลัมน์ที่หนึ่งกันนะ ตัวนี้อนุพันธ์ก็ สอง เอ็กซ์ บวกสาม อนุพันธ์ลงมาก็เป็นสองอีกครั้งหนึ่งก็ศูนย์เพราะมั่นใจได้เลยนะ มีแค่สามพจน์แค่นั้นแหละนะเวลาอินทิเกรตเสร็จแล้วนะเพราะว่าตัวนี้มันศูนย์คูณนะนะ ส่วนด้านนี้ v นะอินทิเกรตครั้งที่หนึ่งก็ e กำลังลบ สอง x หารด้วยลบสอง อินทิเกรตอีกครั้งหนึ่งก็ e กำลังลบ สอง x หารด้วยลบสองกำลังสอง ยังไม่ต้องรีบคูณนะนะติดไว้ก่อนเดี๋ยวไปจัดรูปทีหลังนะ อินทิเกรตอีกครั้งหนึ่งก็ e กำลังลบ สอง x ข้างล่างเป็นลบสองยกกำลังสาม คูณทะแยงนี่คูณปกติ บรรทัดถัดมาก็คูณทะแยงแต่ต้องมีลบหนึ่งติดอยู่ นะตัวนี้ก็คูณทะแยงออกมามีสามพจน์แน่นอนนะ เพราะอินทิเกรตตัวนี้เนี่ยนะก็มีของสามชิ้นบวกกันชิ้นที่หนึ่ง บวกชิ้นที่สองบวกชิ้นที่สามเห็นไหม นะอินทิกรัลไม่จำกัดเขตนะถ้าเป็นการสอบก็ระมัดระวังว่าอย่าลืมบวกค่าคงตัว นะของสามชิ้นนะจัดรูปพิชคณิตได้ตัวนี้แหละ การดูหนังสือนะทำแบบฝึกหัดเตรียมสอบ แนะนำให้ใช้เครื่องคิดเลขนะ Wolfram Alpha อินทิเกรตดูนะ ตรวจสอบคำตอบนะใช้ได้ นะส่วนจะแยก factor หรือกระจายก็อาจจะแตกต่างกันเล็กน้อย ตัวอย่างที่สองนะ x arc sin x หารด้วย square root หนึ่งลบ x กำลังสองนะ เราก็เลือก u เป็น arc sin นะเลือก v เป็น ส่วนที่เหลือนะ บนลงล่างอนุพันธ์บนลงล่าง นะ อินทิเกรตนะ เพราะฉะนั้นพจน์นี้เนี่ยอินทิเกรตก็อินทิเกรตตามปกตินะ x dx ก็เขียนเป็นนะ d ของหนึ่งลบ x กำลังสองหารด้วยลบสอง ตัวนี้เอาขึ้นไปข้างบนแล้วนะเตรียมอินทิเกรตอินทิเกรตออกมาก็เป็นลบ square root หนึ่งลบ x กำลังสองบวกค่าคงตัว อันนี้อินทิเกรตแบบแคลคูลัสปกตินะมีค่าคงตัวแต่ในคอลัมน์ของตัว v นั้นน่ะ เอาแต่พจน์ของตัวแปรมาก็คือลบ square root หนึ่งลบ x กำลังสอง อันนี้ก็ทำครบหมดแล้วนะคูณทะแยง นะ ได้พจน์นี้ ลบทิ้งด้วยนะเนื่องจากทำต่อไปแล้วมันจะไม่สิ้นสุดก็ต้องหยุดตรงนี้นะ เอาชิ้นนี้กับชิ้นนี้คูณกันและอินทิเกรต เห็นไหมอินทิเกรตง่ายเพราะมันตัดกันแล้วนะ ได้เป็น x นะ by parts ครั้งเดียวนะจะใช้เป็น by parts แบบสังเคราะห์นะหรือจะใช้ by parts แบบปกติก็ได้นะ ตรวจสอบโดยใช้เครื่องคิดเลขนะคำตอบตรงกันละ นะพหุนาม ฟังก์ชันตรีโกณนะจะเป็นไซน์หรือ cos ก็ตาม นะเอาพหุนามมาเป็น u เหตุผลสำคัญก็คือ อนุพันธ์สามครั้งเดี๋ยวเป็นศูนย์ก็แปลว่ามันหยุดนะ เห็นไหมตอนนี้มา diff ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามศูนย์ละ ด้านนี้อินทิเกรตนะอินทิเกรต cos ได้ sin อินทิเกรต sin เป็น cos สลับไปมา นะมองคอลัมน์แรกกันนะตัวนี้เอามาข้างล่างอนุพันธ์ สอง เอ็กซ์ บวกสาม อนุพันธ์เหลือสองนะอนุพันธ์อีกครั้งหนึ่งก็ศูนย์ ก็มั่นใจได้เลยนะอินทิเกรตมีสามพจน์พจน์ที่หนึ่งพจน์ที่สองพจน์ที่สามนะเดี๋ยวเรารอคูณทะแยงกัน บรรทัดนี้ลงมาด้านล่างอินทิเกรต cos ได้ sin อย่าลืมหารด้วยสองนะ อินทิเกรต sin ได้ลบ cos ตัวนี้เป็นสี่ละ นะอินทิเกรต cos ได้ sin ตัวล่างเป็นแปดละ คูณทะแยงนะสองตัวนี้คูณกันตัวนี้คูณทะแยงแต่ว่าอย่าลืมลบหนึ่งมีด้วย ตัวนี้ก็คูณทะแยงปกติ นะ เพราะอินทิเกรตที่เราต้องการนะก็มีของสามชิ้นชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สองชิ้นที่สาม แล้วก็จัดรูปพิชคณิตกัน ตรวจสอบโดยใช้เครื่องคิดเลขนะ เวลาใช้วุนแฟมแอลฟานะ ถ้าไม่มั่นใจนะจะใช้ดอกจันคูณก็ได้นะถ้ามั่นใจก็ไม่ต้องมีดอกจันนะอันนี้ก็เป็นคำแนะนำในการพิมพ์ ผลลัพธ์ที่ได้บางทีก็แยก factor บางทีก็กระจายนะก็ตรวจสอบคำตอบได้ ตัวอย่างที่สี่นะ x กำลังสอง arc tan x นะเราก็เลือก u เป็น arc tan นะเพราะว่าถ้าเลือก v เป็น arc tan นะเดี๋ยวเวลาอินทิเกรตก็จะต้อง by part นะหรือ เพราะเราเลือกเป็นตัวนี้เดี๋ยวจะกลายเป็นพหุนามทั้งคู่นะเศษส่วนพหุนามงานจะง่ายลง สองตัวนี้นะตัวหนึ่งเป็น u ตัวหนึ่งเป็น v นะคอลัมน์ของ u หาอนุพันธ์คอลัมน์ของ v อินทิเกรต นะ อนุพันธ์ arc tan ก็หนึ่งส่วนหนึ่งบวก x กำลังสอง x กำลังสองอินทิเกรตได้เป็น x กำลังสามส่วนสาม นะคูณทะแยงนะได้พจน์นี้ นะเสร็จแล้วก็เอาของสองชิ้นนี้มาคูณกัน นะ ตัวนี้ก็อินทิเกรตนะอินทิเกรตก็ต้องจัดรูปพิชคณิตกันนะนะ x ลบด้วยอันนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะกำลังหนึ่งข้างบนกำลังสองด้านล่าง นะตัวนี้จัดรูปแล้วนะ x dx อินทิเกรตได้แน่นอนนะแต่ตัวนี้ก็ต้องเอา x dx ไปเขียนเป็น d ของหนึ่งบวก x กำลังสองหารทิ้งได้สอง ตัวนี้ก็เป็น log นะไม่ต้องใส่ absolute แล้วล่ะนะเพราะว่าหนึ่งบวก x กำลังสองเป็นเลขบวก นะเสร็จแล้วก็กระจายเห็นไหมอินทิเกรต x กำลังสอง arc tan x นะ ตรวจสอบโดยใช้เครื่องคิดเลขนะ พจน์นี้หรือพจน์นี้อันเดียวกันแหละนะแล้วแต่ว่าแยก factor หรือกระจายสูตรก็คำตอบตรงกัน นะ เพราะเรามีวิธีนะ by parts ปกติ by parts สังเคราะห์นะก็ไปเลือกใช้กันตามความเหมาะสมนะถ้าจะใช้ by parts สังเคราะห์ก็อย่าลืมถามครูผู้สอนกันนะว่า ในวิชาแคลคูลัสหนึ่งอนุญาตให้ใช้หรือไม่นะ คลิปนี้ก็เอาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ